เยี่ยมโอเคครับ ช่างคนรู้จักกันเองจึงใจจำช้ำจอบยังเจอผู้หญิงคนเลยในหลากหลายทางรถเมียรักง่าย
สวัสดีปีใหม่ใจผ่องแผ้วปีเก่าผ่านไปแล้วไม่กลับหลัง จงตั้งใจอ้างพระไตรสรณังเอามาตั้งไว้ในใจได้คุ้มครอง ให้พวกเราเหล่าพุทธบริษัทได้เป็นสุขสมนัตกันทั้งผอง ที่โกรธกันพลันกลับใจได้ปรองดองที่รักกันยิ่งประคองความไมตรีให้โลกแผ่กว้างทางเมตตาเป็นมนุษย์ทั่วโลกาเป็นสุขสีเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายภัยไม่มีสวัสดีปีใหม่สุขทุกท่านเทิน สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับวิเชียรบ้านทุ่งวิเชียรบ้านทุ่งวันนี้พาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่สถานีขอนหาด เรดิโอขอนหาดเรดิโอนะครับ ซึ่งดีเจ ทูนนะครับเป็นดีเจชื่อดังแล้วก็ดีเจตาเอกนะครับ เป็นดีเจประจำสถานี ขอนหาดเรดิโออย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้มีการท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับซึ่งมีแฟนคลับ เอฟ ซี ของคลื่น ขอนหาดเรดิโอมากันเยอะแยะทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือบรรยากาศของงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของสถานีวิทยุนะครับเดี๋ยวเราจะได้ชมบรรยากาศพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชมครับ
พอมันแห้ง พอมันแห้งก็มัวแต่ฟังตั้งแต่โดนเขาทิ้งไป เสียใจ
ให้ยังคนเด็ก อ่าของเราไม่เป็นเผือนนะครับก็เราไม่เป็นเผือน แล้วก็เราไม่เป็นเผือนอยู่แล้ว
คุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศ สดๆของ งานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ซึ่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำลังที่จะผ่านพ้นพ้นผ่านไปนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำลังที่จะคืบคลานเข้ามานะครับเพราะฉะนั้น นะครับปีเถาะ กำลังจะผ่านไป ปีมะโรงกำลังจะเข้ามาแทนนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทาง สถานีวิทยุขอนหาดเรดิโออยู่ที่ตำบลขอนหาดอำเภอชะอวดนครศรีธรรมราชนะครับก็เลี้ยงสังสรรค์พบปะ แฟน รายการคลื่นของสถานีวิทยุขอนหาดนะครับก็มีอาหารหวานคาว นะครับแล้วก็ มีของ สินค้าหลายยายกรอบมาจำหน่ายมากมายนะครับส่วนกับข้าวก็ ทานแบบบุฟเฟ่ต์นะครับคุณผู้ชมครับ ครับ นี่คือบรรยากาศสนุกสนาน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของขอนหาดเรดิโอนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ เปิดให้แฟนรายการได้มาสนุกสนาน มาทานเลี้ยงกันแล้วก็มาจับ อของขวัญรางวัลกันนะครับ ซึ่งของขวัญรางวัลมีมากมายทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ กำลังสนุกสนานรำวงรอบ เวียนรอบสระน้ำหน้าเวทีแล้วครับกำลังสนุกสนานอยู่
แต่นางเป็นสิ้นลม
ครับ
ผมได้เกียรติ
ตอนนี้ผมขึ้นมาบน เวทีอยู่ชั้นสองนะครับชั้นบน นะครับก็ location สวยงามมากนะครับ มองเห็นทัศนียภาพที่สวยงาม ซึ่งสถานีวิทยุขอนหาดเรดิโอก็จะมี โฮมสเตย์อยู่ด้วยนะครับ นอกจาก เป็นคลื่นวิทยุแล้วก็มีร้านอาหารหลายใหญ่กรอบ ก็มีห้องพัก ให้บริการลูกค้านะครับ ระหว่างเส้นทางหรือคนที่จะมาเที่ยว ทานอาหารแล้วก็นอนพักค้างคืนค้างแรมที่นี่ก็ได้นะครับ ซึ่งมีอาหารอร่อยเยอะแยะทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศ ในช่วง วันนี้นะครับวันที่วันอังคารที่ยี่สิบหกเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่งทาง สถานีวิทยุแห่งนี้ก็จะจัดเลี้ยงลูกค้าแฟนรายการ เอฟ ซี ทุกๆปี นะครับมีการจับของขวัญมีจำหน่ายกาแฟสินค้าหลายอย่างกรอบราคาถูกนะครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยววันนี้ในก่อนนะตัวนะ นะ